สวัสดีจ้า มาพบกับช่องเก้วตาพากินเชลเน้ว อีกแล้วนะคะ ข่อยเฮ็ดหยังผิดพี่น้อง บ่มีไผเบิ่งข่อย เข้ามาก็จมโลด เจ้าจะได้สมน้ำหน้าข่อยเนาะ แม่นบ่ เจ้ารอสมน้ำหน้าข่อยแม่นบ่ อ้าวมึงทันเลย มากินยำมุดไอ้นี่ยำเห็ดเข็มทอง เนี่ย เดี๋ยวถ่ายไว้หน้าปกกัน โอ้ย โอ้ย ข่อยทายก่อนนะพี่น้อง มากินเลย ยันให้ยำยันวะยำเห็ดเข็มทองใส่วุ้นเส้น อันนี้ก็ กินเจ้า โอ้ย จะหก มันมีห่อข้าวต้มด้วยแม่พี่น้องเนี่ย มันมีห่อข้าวต้มด้วย เดี๋ยวเขาจะเถิบมางี้สักหน่อยก่อน ใกล้ไป เอออย่างนี้ อย่างนี้นะแม่ ข่อยจะใส่ถาดนี้เลย ระวังมันจะจับตา มันจะตวัดใส่ตา โทษแล้วก็ห่อข้าวต้ม ข้าวต้มโยน มาเช้าก็ทายไปแล้ว อันนี้ตอนบ่าย คืออยากกินอันนี้ไหม คืออยากกินอัน ยำเห็ดเข็มทองนี่ไหม อมมิด อมมิดจัด อร่อย ใส่อันนั้นพร้อมนะใส่หมูยอ ใส่หมูยอด้วย เยอะนะพี่น้องอ่ะมันแม่นมาเยอะเลยเนี่ย เห็นไหม จดจด น้ำมัน นัว แซ่บๆ เลิศ คนหนีข่อยเบิดแล้วบ่มาบ่เบิ่งข่อยเลย บ่เหลือโตนยายแก้วเลย แล้วข่อยจะให้อีหลา เฮ็ดคลิปกินแล้ว เออ พอแล้ว เอาไว้นี่ก่อน คอยถาดออกก่อน นี่บักทั่ว ซื้อมาใหม่พี่น้องข่อยซื้อมากินไหมเด้อว่ามันคลิปเดิมเด้อจ้ะ คนละคลิปแต่ซื้อมากินอีก คลิปนั้นกินมะม่วงกับ อันนี้สองอย่าง วันนี้กินวุ้นเส้นยำเห็ดเข็มทองกับ เราก็กิน ข้าวต้มมัด เอามาใหม่ซื้อใหม่จ้ะกินอีกต่ออีก อันนี้แกะ แล้ว เผ็ดเดี๋ยวพักยกก่อน เนี่ย เห็นไหมไม่เก่งๆ แซ่บ แซ่บไปน้อง กินต่อกินให้หมด กินเผ็ดเลยพัก แม่ไม่เอาเผ็ดก็เผ็ด ไปก่อนนะพี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องแก้วตาพากิน Channel เลยเด้อจับน้อง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคนที่เข้ามาเบิงให้ร่ำให้รวยเด้อจ้า ให้ แคล้วคลาดอันตรายทุกสิ่งทุกประการเจริญก้าวหน้าด้วยอาชีพการงานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิงคลิปยายแก้วเด้อจ้าที่กดเข้ามาเบิงที่กดเข้ามาไลค์ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆจ้ากราบขอบพระคุณแทบเท้าเลยจ้า แฟนคลับมิตรรัก <laughs> FC ทั้งหลายจ้ะ